ดอกไม้ธูปเทียน มากราบขอขมาที่เคยได้กระทำผิดพลาดล่วงเกินด้วยทางวาจาใจทั้งต่อหน้าลับหลังก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีทั้งระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีขอท่าน อโหสิกรรมให้ด้วย
ข้าพเจ้าบุญขอให้ บุญกุศลนี้จง
ลูกผู้ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรักก็ต้องตัดตัดไปก่อนอย่าได้เป็นชายดิบคนเขาวอนขอให้พรญาติมิตรคิดเมตตา
อันพระคุณอุ่นเหลือของพ่อแม่ บวชให้แกคราวนี้ดีหนักหนา แกถนอมกล่อมเกลียงเลี้ยงเรามา รอดปากเกี่ยวปากกากว่าจะโต
ค่าน้ำนมบ่มลูก ร้องลาอีกคน ร้องลาอีกคน คราวนี้มาสองคนกับทศพล ฮี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพาน
พอ พอหยุดก่อน
อะไร
ทำไมไปลากนามสกุลถ้ายาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากถ้ายาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
นี่ยังมีอ๋อเลย พ่อเนี่ยบ้านผมก็เออเหลือกันหมดแล้วนะพ่อระวัง
เฮ้ยบ้านะสิโอ้โห ไวยพจน์ทศพลสองคนรวมกันลาแทนลูกหลานทุกท่านตัวไทย
ตอนนี้ จะเข้าสู่พิธี ในการเทศสอนนาค ให้นาครู้จักบาปบุญคุณโทษ อันไหนเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์นาคจะได้เข้าใจ อดทนเอานะลูก เออ
สัพพังอปราทัง ขมัตเมภันเตตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรักก็ต้องตัดตัดไปก่อนอย่าได้เป็นชายดิบคนเขาวอน ขอให้พรญาติมิตรคิดเมตตา
อันพระคุณอุ่นเหลือของพ่อแม่ บวชให้แก่คราวนี้
ปุญญัง สามินาอนุโมทิตพัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กากว่าจะโต
ค่าน้ำนมบ่มลูกจนเติบใหญ่ จำกันได้บ้างหรือเปล่าเราลูกโต ถ้าพ่อแม่ได้อุ้มไตรเหมือนได้โชว์ดีใจโอ้ลูกโตได้บวชเรียน
เสียงหมอขวัญดังกังวาน เออ เสียงหมอขวัญยังกังวานหวีดในหู ว่าหนูดูดนมแม่เจ็บดังเสียน พอตั้งคลั้นใจแม่สั่นจนอาเจียน พ่อก็เพียรหายามาบำรุง
ค่าน้ำนมแต่ละหยดที่แม่กลั่น ลูกสงสารพระคุณท่านปานเข้าสูงเสียงโห่ร้อง
เป็นเจ้าอาวาสไปเลย
ผิดล่วงเกินทั้งกายวาจาใจ ทั้งต่อ
ขอให้น้องเข้าสู่โลกาสาวพัสตร์ขอให้มีชีวิตที่รุ่งเรือง
ได้ดี แล้วก็ครบถ้วน แล้วก็ขอให้ชีวิตของน้องจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปที่อโหสิกรรมจ้ะ